สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ครูไทบ้านนอกครับ มาขายไข่ครับ
ร้านก็ตั้งอยู่ตรงอำเภอพิบูลรักษ์นะครับ จังหวัดอุดรธานีครับ ก็คือบริเวณตรงทางเข้าวัดพระแท่นนะครับ ไข่ก็มีหลายขนาดนะครับ ตั้งแต่เบอร์ 0 1 2 3 ไปนะครับเนาะ ก็ขายถูกอยู่ครับ เพิ่นมีอันฟาร์มของเพิ่นเด้อ แล้วก็ไปรับซื้อจากชาวบ้านนะครับ ที่เพิ่นเลี้ยงนะครับ จั่งเช่นเบอร์ 0 ก็ประมาณ 130 ครับ ก็ลดหลั่นลงมาครับ ก็บ่แพงนะครับ พอซื้อนะครับ ไว้ถ้ากิน ไว้ถ้าไว้เฮือนไว้ซานก็ได้เด้อครับ มาซอยน้องเพิ่นครับ พอดีว่างๆ ก็เลยได้มาซอยเพิ่น อันนี้บรรยากาศนะครับ ที่อยู่หน้าร้านเนาะ กะเงียบเหงาแน่ โดนๆ เทื่อเพิ่นกะจั่งมาดอกครับเนาะ เพราะว่าไข่กะกินซุมื้อนะครับนะ กะมีคนขายแน่ อันนี้ก็คือทางขึ้นนะครับเนี่ย ออกจากวัดพระแท่นมาตรงดิ่งขึ้นมาเลยก็จะเห็นไข่สดเนาะ ไข่สดว่าซั่น หน้าร้านก็ประมาณนี้ล่ะครับ บ่ใหญ่นะครับเนาะ ขายกะถูกๆ นะครับ ให้พี่ให้น้องได้กิน ลางเทื่ออันน้องเพิ่นมาแถมฟรีอีกต่างหากสามลูก แทบสิบ่ได้กำไรเลยครับ ก็อยากให้พี่ให้น้องเพิ่นได้อยู่ได้กินนะครับเนาะ นี่ราคาเบอร์ 0 ก็อยู่ 130 ลดหลั่นกันลงมานะครับนะ คันพออยู่พอกินก็ประมาณเบอร์ 1 เบอร์ 2 ก็นำไปรับประทานได้ครับ บ่ต้องการเบอร์ใหญ่นะครับ ส่วนเบอร์น้อยสุดเลยก็อยู่ประมาณ 100 บาทนะครับ แผงละ 100 เลยครับ นี่ไข่เป็ดนะครับ หนึ่งแผงก็ประมาณ 125 บาทนะครับ เคิ่งแผงก็ 65 10 หน่วยก็ 40 บาทครับนะ ลดหลั่นลงมาแล้วแต่ผู้ใดอยากซื้อน้อยซื้อหลายนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับครูไทบ้านนอกแหน่เด้อครับเด้อ กะเฮ็ดไปเรื่อยๆ ทำคลิปไปเรื่อยๆ ครับนะครับ ฝากพี่ฝากน้องไว้กดติดตามกดไลค์ให้แหน่นะครับ สวัสดีครับผม